โอ้โหพี่น้อง ผักอีเลิดนะฮะนะ สวนริมคลองของน้าเล็กเนี่ย งามเลิศเลยฮะ ผักอีเลิดหรือว่า ใบชะพลู ก็ถือว่าเป็นผักที่มีรสชาติอร่อยนะ อยู่คู่ครัวคนไทยมานานมากๆเลย เนี่ย ปลูกง่ายๆแบบนี้แหละ
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับ เช้าเช้าวันจันทร์นะฮะเนี่ยสดใสเลยฮะ เช้ามาเนี่ยดู น้ำในคลองเราเนี่ยมันขึ้น สูงขึ้นเยอะเลย เนี่ย ฝนตกติดต่อมากัน4 วัน 5 วันแล้วเนี่ยเมื่อเช้ามืดก็ ตกอีกเนี่ยตอนนี้ก็ยังปลอยๆมีของไอฝนอยู่บ้าง ก็คิดว่าหลายๆที่ก็คงเหมือนน้าเล็กอะ มีฝนตกแบบนี้ นะมาชมความ แบบ ชุ่มชื่นนะชุ่มฉ่ำของ ไม้ในสวนเรา ปลูกผักปลูกอะไรเนี่ยปลูกแบบธรรมชาติ อยู่กับธรรมชาติสบายๆเลย เนี่ยไม้ประดับของน้าเล็กก็ ต้น กระดาษดำนี่ ได้มาเมื่อ10 เดือนที่แล้วจาก สุรินทร์นะฮะ ต้นเล็กนิดเดียวนะสูงประมาณสักฟุตหนึ่ง เนี่ยตอนนี้ก็ ปลูกใส่ เนี่ยเป็นตะกร้าใบใหญ่เลย ก็งามนะขึ้น ประดับสวยงามเลย ก็เอาไว้ทำพันธุ์นะมาปลูกไว้ ตรงนี้ เราไม่พูดถึงราคานะราคาเนี่ย มันอาจจะ ถูกหรือแพงก็แล้วแต่นะ เพราะเราไม่ได้ไปติดยึดที่ราคาเราติดยึดที่ คุณค่านะของไม้ที่เรามี นี่ฮะ บรรยากาศในคลองของน้าเล็กก็เนี่ยบรรยากาศดีฮะนะ มีมุมกาแฟแบบสุดยอดเลย ไม้ของน้าเล็กเนี่ย เริ่มได้ผลแล้ว เนี่ยผูกเกาะประดับไว้ ห้อยหัวกลับลงมาเนี่ย ระยงระยางสวยงามฮะนะ แล้วก็ พวกตระกูล เดฟนะเดฟเกล็ดปลาเนี่ย สวยงาม แล้วก็เดฟธรรมดาเกาะขอนไม้เนี่ย กับเขาฤาษีอยู่ด้วยกันโอ้ ตอนหน้าแล้งเนี่ยมันก็ดูไม่เท่าไหร่นะแต่พอได้ฝนมาเนี่ย เริ่มเขียวชอุ่มเริ่ม ดูสดใสมีชีวิตชีวาขึ้นนะเนี่ย ไอ้นั้นก็เป็น สับปะรดสี ใบเล็กๆนะก็น่ารักก็ ปลูกไว้ แขวนให้ประดับนะ สวยงาม เนี่ยมาดูบรรยากาศริมคลองของน้าเล็กเนี่ย ผักที่ถือว่า มีรสชาติอร่อยฮะหลายคนเคยกินกันนะ คุณค่าทางอาหารสูงนะแคลเซียมสูงด้วย นะ เนี่ยใบเขียวๆแบบเนี้ย ใบชะพลูเนี่ยฮะ แต่ก็แนะนำว่า เวลากินดิบอะ อย่ากินบ่อย เพราะพวกนี้มันจะมีพวก เรียกว่า ผลึกแคลเซียมนะ เยอะ นะ เพราะฉะนั้นมีโอกาสที่จะ เกิดนิ่วได้นะ เพราะฉะนั้นใครที่ กินก็ อย่ากินบ่อย ก็ นานๆกินทีก็ดีนะ ไม่ใช่กินเป็นประจำนะเพราะพวกนี้มันสามารถที่กินได้ทั้งสุกกินได้ทั้งดิบนะ บางคนนี่ชอบกินเมี่ยงเนี่ย กินเป็นประจำ เนี่ย ห่อเมี่ยงนี่นะอร่อยเลย หรือว่าบางคนเอาไปจิ้มลาบก็ได้ฮะอร่อยเหมือนกัน รสชาติมันซ่าๆนะ ใบนี่หน้าฝนนี่ใบงามเลยฮะปลูกนี่ไม่ต้องไป ใส่ผงใส่ปุ๋ยละปุ๋ยธรรมชาติ เนี่ยใบไม้ทับถมเนี่ยชอบนักแล คือพวกนี้ก็ ปลูกไว้กินนี่แหละฮะนะแต่ถ้าเกิดว่ามัน เยอะ นะบางคนก็สามารถที่จะ ปลูกขายได้นะ ปลูกตามริมรั้วริมสวนเนี่ยปลูกขายได้ โอ้โหเนี่ย สงสารตัวนี้มันอยู่ใต้ต้นมะม่วงนะ เนี่ยต้น ใบสวยๆเนี่ย ใบยอห่อหมก เอาไปห่อหมกเนี่ยอร่อยเลย ใบใหญ่ๆแบบนี้ เดี๋ยวนี้ มันก็หายากกันนะเพราะว่าเราไม่ค่อยปลูกกัน นะ มองถึงไปปลูกแต่พืชเศรษฐกิจหรือว่า พืชที่ เขาเห่อกันนะหรือว่าตามกระแสกัน ก็ มองไม้ที่มีประโยชน์นะ อย่าง ไม้บางอย่างเนี่ยมันปลูกเป็นกินเป็นฤดู เราปลูกสัก พรวดเดียวไปหมดเลยนะก็ทำให้ ว่างเว้นนะหรืออีกฤดูหนึ่งไม่มีอะไรกินอะไรเงี้ยก็ต้องปลูก ไม้ที่มันมี แบบว่ามีผล กินได้ทุกฤดูกาลว่างั้นเถอะนะ ไม่ว่าจะดี นี่ปลูกเป็นผัก ในสวนผสมเรา ปลูกแบบสไตล์น้าเล็กคือไม่ต้องดูแลอะไรนักหนานะปลูกแบบ นะให้มันเกิดขึ้นนะเพียงแล้ว จำกัดพื้นที่ให้มันเหมาะสมแค่นั้นเอง ช่วงหน้าแล้งก็ปล่อยไปนะเพราะว่าหน้าแล้งเนี่ยมัน ถ้าจะไปตักน้ำรดก็คงไม่ไหวนะพอพวกนี้มันอยู่ได้สบายๆมันเป็นเถาเป็นเครือเลื้อยไปนะ ช่วงหน้าแล้งมันก็ไม่ค่อยออกใบเท่าไหร่นะมันก็ ลด การคายน้ำนะมันก็ เหลือแต่ลำไว้แต่พอหน้าฝนเนี่ย แตกกิ่งแตกใบออกเพียบเลย นี่แหละธรรมชาติของไม้ฮะเขาก็ต้อง รู้จักเอาตัวรอดเหมือนกันนะ อยู่ริมคลองเนี่ยโหสดใสฮะเนี่ย มาดูปลาแรดเนี่ยรับแขกดีจริงๆนะ เป็นปลาที่น่าเลี้ยงนะ ใครเลี้ยงปลาแรดไว้เนี่ยดีมากๆเลย เวลาเรา ไปชมไปอะไรเนี่ยโอ้ยเขาคือไม่ต้องให้อาหารหรอก เขาจะขึ้นมาลอยอยู่เหนือน้ำโชว์นะ สวยๆน่ารักน่ารัก เดี๋ยวน้าเล็กก็ ถ้ามีโอกาส ไป สุรินทร์นะเดี๋ยวจะหามาเลี้ยง ที่นาเหมือนกัน มีความสุขยามเช้าได้จิบกาแฟโน่นเห็นไหมโน่น อยู่กลางคลองนู่น เจ้าปลาแรดเห็นไหมเนี่ยมันสวยอย่างเงี้ยมันมีความสุขฮะ เนี่ย ธรรมชาติสวยๆ ว่ายอยู่กลางคลองอยู่ เห็นเงาเงา อยู่ตรงนั้น นี่แหละความสวยงามธรรมชาติฮะ โอ้โหมันนะเล็ก ต้นใหญ่ล้มลง โน่นไปอยู่ในน้ำแล้ว ก็ไม่เป็นไรฮะมันก็จะแตกกิ่งใหม่นะแตกยอดใหม่ที่อยู่ข้างบน เนี่ยใบสวยงาม อ่ะครับผมสำหรับเช้านี้ก็จิบกาแฟ ชมบรรยากาศริมสวนนะดูไม้ที่ เราปลูกไว้ในสวนเนี่ย มีประโยชน์ทั้งนั้นแหละฮะ โดยเฉพาะต้น ใบชะพลูนะต้นยอนะที่อยู่แถวเนี้ยเนี่ย ประโยชน์เหลือหลายนะชอบ บรรยากาศร่มรำไรแล้วก็ ดินชุ่มชื้นหน่อย เกิดดี ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ